รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
นายณัฐกร อุเทนสุต ผู้อำนวยการสำนักแผนภาษี รักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางสรรพสามิต ในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตเปิดเผยว่า กรมสรรพสามิตไม่สามารถดำเนินตามข้อเรียกร้องของสมาคมคราฟต์เบียร์แห่งประเทศไทย ที่ขอให้ช่วยบรรเทาและเยียวยาผู้ประกอบการ โดยประเด็นแรกให้ผ่อนปรนการบังคับใช้กฎหมาย ห้ามเปลี่ยนแปลงบรรจุภัณฑ์ โดยอนุญาตให้ร้านค้าสามารถจำหน่ายเบียร์สดในบรรจุภัณฑ์ขนาดเล็ก เพื่อให้ลูกค้านำกลับไปบริโภคที่บ้านได้นั้น ทางกรมสรรพสามิตไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะหากอนุญาตให้ร้านค้าสามารถเปลี่ยนแปลงภาชนะบรรจุเบียร์สดได้อย่างอิสระ จะส่งผลให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน และมีสิ่งปนเปื้อนได้ ประเด็นที่สอง ให้ผู้นำเข้าสามารถแบ่งชำระภาษีสรรพสามิตเป็นงวดๆให้แก่ผู้ประกอบการคราฟต์เบียร์เพื่อบรรเทาปัญหาสภาพคล่องนั้น ก็ไม่สามารถดำเนินการได้เช่นกัน เพราะเสี่ยงในการเรียกเก็บภาษีภายหลัง เนื่องจากมีการนำสินค้านำเข้าที่ไม่ได้ชำระภาษีออกไปจำหน่าย ส่งผลให้การติดตามสินค้าให้มาชำระภาษีดำเนินการได้ยากมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าบริโภคต่างๆ รวมถึงคราฟต์เบียร์ด้วย